ถ้าคุณชอบช็อป ช็อปจีนิกเราชอบชอบ แต่บอกเลยว่าอย่าเพิ่งชอบ ถ้ายังไม่ได้ช็อปผ่านช็อปจีนิก ไม่ต้องงง ทุกการช็อปผ่านช็อปจีนิกคุณจะได้สินค้าในราคาที่ดีกว่า เพราะทุกรายการสั่งซื้อ คุณจะได้เงินคืน บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆ ที่สำคัญช็อปจีนิกมีสินค้าและบริการให้เลือกช็อปหลากหลายรายการ ครอบคลุมทุกการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋า เครื่องสำอาง รองเท้ากีฬา สบู่ ยาสีฟัน ทีวี ตู้เย็นโทรศัพท์ โต๊ะทำงานหนังสือ โน้ตบุ๊ก ตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรม ประกันรถยนต์ จ่ายค่าน้ำค่าไฟยังได้เลย เพียงแค่คุณเข้าแอป Shop Genix กดเข้าร้านค้าที่คุณถูกใจ เลือกสินค้าที่เล็งเอาไว้ แล้วชำระเงิน แค่นี้คุณก็จะได้สินค้าในราคาดีดีๆพร้อม cashback เงินคืน ง่าย แค่นี้เอง cashback ที่ได้จะถูกนำไปรวมที่บัญชีของคุณ ซึ่งสามารถถอนเป็นเงินสดได้ภายหลัง ยัง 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 ยังไม่หมดแค่นี้ช็อปจีนิกเอาใจสายช็อป ยกขบวนโปรโมชั่นสุดคุ้ม เตรียมมาถล่มคุณอีกเพียบ นอกจากนี้คุณสามารถสร้างธุรกิจผ่านช็อปจีนิกได้ง่ายๆ เพิ่มกำไรให้คุณได้อีก ลิงก์อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว รออะไรล่ะ คลิกเลยช็อปจีนิกสินค้าเยอะ ราคาดี มีเงินคืนช็อปจีนิก